สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเว็บที่ชื่อว่า Kawtung ค่ะ อย่างแรกนะคะ ก็ให้เราพิมพ์เว็บไซต์ไปก่อนเลย พิมพ์ตามเราได้เลยนะทุกคน ทุกคนอาจจะงงใช่ไหมว่าทำไมเราถึงมาแนะนำเว็บไซต์นี้ เพราะว่าวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปทำตารางเบอร์เงินสดค่ะ นอกจากเราสามารถทำเองได้แล้วเนี่ย เรายังสามารถเซฟรูปภาพที่เขาทำสำเร็จรูปไว้ได้ด้วยนะคะ ในเว็บเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่ตารางเบอร์เงินนะ ยังมีกระทู้อื่นๆที่น่าสนใจด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรวม 10 ทรงผม Y2K นะคะ คำคมแคปชั่นแนะนำซีรีส์เกาหลี ซีรีส์จีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน คือมีหมดเลยนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนอะเลื่อนขึ้นไปนะคะ ก็จะเจอคำว่าแจกฟรีตารางเบอร์เงินสด แต่ว่าถ้าเกิดใครเนี่ยไม่ได้ขึ้นมาให้ข้างๆแบบนี้ เราสามารถพิมพ์ค้นหาเองก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตพิมพ์ก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ หลังจากที่พิมพ์เสร็จแล้วนะคะ ก็กดเข้าไปได้เลย ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้มาให้นะคะ เราก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลยค่ะ เมื่อเราคลิกเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเจอหน้าตาตารางเบอร์เงินสด ตารางเบอร์ทองเยอะแบบนี้เลยค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าเราไม่สนับสนุนการพนันออนไลน์หรือผิดกฎหมายนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นการทำเพื่อแบบใช้ในการแบบจับฉลากจับของขวัญหรือว่าลุ้นรางวัลแจกของขวัญ นี่ค่ะทุกคนมันก็จะขึ้นประมาณนี้ ให้เราเลือกสีใส่ชื่อร้าน แล้วก็กำหนดทุกอย่างได้เองเลยว่าเราต้องการแบบไหนนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาเลือกโทนสี ก่อน เราเลือกเป็นโทนสีเขียวเนาะ ชื่อร้านเราก็ตั้งเองได้เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชื่อร้านให้ทุกคนดูนะ เดี๋ยวทุกคนดูไปพร้อมๆกับเราได้เลยนะคะ ในส่วนของชื่อร้านเราก็จะใช้ชื่อร้านว่าเบอร์เงินสดนะคะ ส่วนตัวเลขจำนวนเงินนะคะ ทุกคนกำหนดได้เองเลยเราจะกำหนดคร่าวๆที่ 1,000 บาทเนาะ แล้วก็เลขบัญชีทุกคนก็สามารถใส่เลขบัญชีของตัวเองได้เลย อันนี้เราก็จะลองใส่ให้ดูธนาคารก็คือเปลี่ยนได้เลยนะคะ อยากใช้ธนาคารอะไรทุกคนก็คือพิมพ์เองได้เลยค่ะ หลังจากที่เราใส่รายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้เลยให้เรามาเลือกรูปภาพพื้นหลัง เราเซฟรูปภาพไว้แล้วนะคะ ทุกคนสามารถเซฟรูปภาพมาได้เลย อยากใช้รูปอะไรนะคะ ก็คือเลือกได้เลย หลังจากเราเลือกไฟล์ได้แล้วนะคะ นี่มันก็จะมาอยู่หน้าตาแบบนี้ค่ะ เมื่อกี้ที่เราเลือกสีเขียวใช่ไหมทุกคน พวกตัวหนังสืออะไรเงี้ย ฟอนต์มันก็จะเป็นสีเขียว หลังจากนั้นเรากดค้างแล้วก็กดบันทึกไปยังรูปภาพได้เลยนะคะ แล้วก็ดูนะคะทุกคน มันก็จะเข้าไปอยู่ในอัลบั้มรูปภาพแล้ว ง่ายปะ ง่ายทุกคน แค่นี้เอง ต่อไปเราจะมาทำเป็นตารางเบอร์แบบคู่ค่ะทุกคน มีแบบเดี่ยวใช่ไหม สามารถทำแบบคู่ก็ได้นะ เราก็เปลี่ยนและได้เลยค่ะทุกคน เปลี่ยนเหมือนเดิมเลยตรงเนี้ย แล้วแต่ว่าทุกคนจะกำหนดอะไรยังไงแบบไหนนะคะ ทุกคนอย่าลืมมาเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะว่าเป็นเบอร์แบบคู่ แล้วก็เลือกไฟล์เหมือนเดิมได้เลยค่ะ เราอยากใช้พื้นหลังแบบไหน อันนี้เราเซฟรูปภาพมาไว้แล้ว ก็กดสร้างตารางได้เลย แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ ไม่นานเลยทุกคน นี่ค่ะ ก็จะได้หน้าตาประมาณแบบนี้เลยทุกคน คือมันง่ายปะ ไม่ถึง 5 นาทีอะทุกคนก็คือมีตารางเบอร์เงินสวยๆแล้วอะเหมือนเดิมค่ะทุกคนกดค้างบันทึกไปยังรูปภาพ มันก็จะเข้ามาอยู่ในอัลบั้มรูปของเรา ส่วนอันนี้นะคะ ก็จะเป็นตารางที่ทางเว็บเนี่ยเขาทำไว้สำเร็จรูปแล้วนะคะ เราสามารถเลือกเอาไปใช้ได้เลยสำหรับใครที่แบบขี้เกียจหารูปภาพหรือว่า ไม่อยากเปลี่ยนอะไรเงี้ย เห็นว่าอันนี้น่ารักแล้วก็เอาไปใช้ได้เลย เดี๋ยวเราจะมาทดลองบันทึกตารางให้ทุกคนดูนะคะ จากเว็บไซต์ก็กดค้างเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็บันทึกไปยังแอปรูปภาพ มีตารางแบบเดี่ยวแล้วใช่ไหม ต่อไปก็จะเซฟตารางแบบคู่ให้ทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวเราขอเลือกก่อนว่าจะเอาแบบไหนดีนะคะ สมมติว่าเราเลือกอันนี้แล้วกันเนาะ ก็กดค้างค่ะ แล้วก็บันทึกไปยังแอปรูปภาพเหมือนเดิมเลยทุกคน มันก็จะเข้าไปอยู่ในคลังรูปภาพของเรานะคะ บอกแล้วทุกคนมันง่ายมากนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจก็สามารถไปลองทำตามกันได้เนาะ ยังไงนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ